ก็คือ
อ๋อ
พี่อะย้ายบ้านหลายทีแล้วก็ บ้านหลังหลังที่แล้วก่อนที่พี่จะย้ายมาอยู่ปัจจุบันเนี่ยอยู่แถวจรัญ เป็นทาวน์เฮาส์บ้านแฝดสองชั้น แล้วก็ตอนเข้าไปเนี่ย คือทุกคนในบ้านอะตอนกลางคืนลงมาจะเห็นหมด เห็นผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งใส่ชุดแต่งงาน แล้วก็เดินอยู่ในบ้านหน้าหน้าเขียวๆทั้งสองคนเลย
หน้าเขียวเหรอแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะพี่หมี
ใช่ใช่เดินเดินอยู่ในบ้าน
เขียวเนี่ย
หึ
เขียวระดับไหน เขียวระดับแบบ เขียวแบบเต่านินจาอย่างงั้นเลยเหรอ เขียว ๆ อย่างงั้นเลยเหรอ?
ไม่ไม่เหมือนเหมือนแบบเหมือนคนตายแล้วตัวเขียวอะ
อ๋อ โอเค
เออแต่เขาจะเดินอยู่ในบ้านแล้วก็เขาจะลากเก้าอี้ตรงโต๊ะกินข้าวอะมานั่ง
เฮ้ย
ก็คือน้องชายลงมาก็เจอ น้องสาวลงมาจากห้องบนอะ ข้างล่างจะเป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็เป็นห้องครัวเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ ครับ
เป็นห้องกินข้าวห้องครัวก็ลงมาก็จะเจอ
ครับ
ประจำ ทีนี้มันก็มีอยู่ว่า บางวันน่ะนางก็ขึ้นไปนั่งเล่นบนหลังคา เขาเห็นเป็นชุดขาวๆเลยนั่งเล่นอยู่บนหลังคา
อือ ๆ ๆ ๆ
ก็คือคนก็เจอเนาะแล้วก็ จะมีอีกคนหนึ่งที่อยู่บนห้องนอนพี่หมีเอง คือข้างบนเนี่ยจะแบ่งเป็นหนึ่งห้องนอนเล็ก แล้วก็ต่อเติมบ้านออกไปก็จะเป็นอีกสามห้องนอน
อะฮะ อ๋อ ครับ
ห้องพี่เนี่ยอยู่หลังสุด อืมอยู่ด้านด้านหลังของบ้านอะ คือเขาเขาก็จะอยู่ตรงนั้นแหละใครขึ้นไปอะสองห้องนอนหลังอะก็จะเจอ
อืม
นี่มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยบอกว่า ก็ไม่รู้นะว่าน้องๆกลับบ้านกันมาครบหรือยังไงแต่ตอนนั้นน้องน้องชายก็ประมาณแบบ
ครับ
น้องชายสองคนน่ะคนหนึ่งประมาณแบบ เจ็ดขวบอีกคนประมาณ10 ขวบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยไม่แน่ใจทำกับข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็บอกขึ้นไปเรียก พี่สาวคนที่สองลงมาซิ ก็ไม่รู้ว่าเขายังไม่กลับมา
ครับ
เออ น้องก็วิ่งขึ้นไปเรียก พอเปิดประตูมาเอ๊ะทำไมพี่อยู่ห้องมืดๆไม่เปิดไฟ แล้วเขาก็เรียกนะเจ๊เจ๊ลงมากินข้าวได้แล้วนะ คือรูปร่างอะเหมือนกับน้องสาวคนที่สอง
อืม
ผอมๆอะแล้วก็ไว้ผมบ๊อบเหมือนกัน
ครับ
แต่เวลาหันมาเขาไม่มีหน้า
วาย
น้องชายก็กรี๊ดลั่นบ้านเลยว่าแบบ
โอ้โฮ
เจอใครก็ไม่รู้อยู่ในห้องพี่สาวแล้วไม่ไม่มีหน้า
โอ้โฮ เหงื่อออกเลยอะ
เออทีนี้ มันก็กรี๊ดไงวิ่งลงมาเราก็บอกเออไม่ต้องกลัวหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อือ
แล้วเราก็บอกเอออยู่บ้านก็แบบ เหมือนเป็นผู้ใหญ่ในบ้านนะอย่าทำให้เด็กกลัวนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุย จนมีอยู่วันหนึ่งเรา เราย้ายจากห้องนอน ข้างหลังอะ แล้วเอาหิ้งพระเข้าไปไว้ในห้องนอนนั้นแทนซึ่งเราไม่รู้
ๆครับ
คือแม่จัดการย้ายห้องนอนให้เรียบร้อยเราก็มาอยู่ห้องปีกขวา แล้วห้องนอนเก่าเราอะแม่เอาหิ้งพระหิ้งเบลเลอร์เลยเข้าไปตั้งไว้ในห้องเป็นห้องพระ เราก็นอนไม่สบายอยู่ห้องปีกขวาปรากฏว่า เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอะ ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีม่วงกับกางเกงห้าส่วน
อืม
รูปร่างเท่าน้องเราเป๊ะเลยนะแล้วก็ผมแบบผมม้าสั้น
ครับ
แล้วเขาก็เดินมามองเราอะแต่เขาไม่มีหน้า ก็คือคนเนี้ยแหละ
อือ
เราก็เลยแบบพอเราลืมตาขึ้นมาแล้วว่าอ้าว ทำไมมีใครมายืนอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
อือฮึ
เราก็เลยเราก็เลยแบบ เดินออกจากห้องอะแล้วตะโกนถามแม่อยู่ข้างล่าง บอกแม่ ย้ายหิ้งพระไปไว้ห้องข้างหลังเหรอแม่บอกอ้าวหลับอยู่เสือกรู้อีก <laughs> ทำไมรู้ <laughs> เรา ก็พี่สวยอะเราเรียกเขาว่าพี่สวย
อา
ก็พี่สวยมาฟ้องว่าทำไมเอาหิ้งพระไปไว้ในห้องนั้นเขาอยู่นะ
อ๋อ
เออ
อืม
ก็เลยก็เลยแบบ วันรุ่งขึ้นก็เลยต้องไป เสาชิงช้า
อืม
แล้วบอกพี่สวยว่าเดี๋ยวจะหาหุ่นให้อยู่ ถูกใจคนไหนอะก็บอกเลยนะแล้วเราจะหาหุ่นอะไปตั้งเอาไว้ข้างๆหิ้งพระ
อือ ๆ
เวลาสวดมนต์ก็สวดด้วยเวลาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิก็นั่งไปกับเราด้วยละกัน
ครับ
จะได้หลุดพ้นจากตรงนี้เร็วๆเราก็พูดอย่างนี้ ก็ไปได้หุ่นมาตัวหนึ่งสวยฉละสวยมากเลย
อืม
ก็เลยทำหิ้งเล็กๆ ก็จะเป็นหิ้งพระแล้วก็หิ้งเสด็จพ่อรอห้าแล้วข้างๆอะจะเป็นพี่สวยกับเจ้าจุก เจ้าจุกคือ
ครับ
เป็นเด็กอายุ7 ขวบตามพี่หมีมาตั้งแต่เกิด คือไปที่ไหนคนก็จะทักว่าเอ้าพาเด็กมาด้วยอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาได้ยังไง ปรากฏว่าเจ้าจุกเป็นเจ้ากรรมนายเวรของพี่หมีเอง
เวร <chuckles>
แต่ว่าพี่หมีอะทำบุญให้เขาก็คือ ทำมานานละตั้งแต่ชาติไหนชาติไหนก็ไม่รู้จนกระทั่งถึงชาติเนี้ย มันเหมือนโม้นะแต่พอไปดูอะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้จริงๆ ก็คือแบบ ชาติเนี้ยอยู่กับเราเหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนอะเวลาพี่หมีนอนอยู่ข้างบนบ้าน อีกหลังหนึ่ง ซึ่งพี่หมีนอนอยู่แบบชั้นสี่อะ
ครับ
ตึกแถวอะสองห้องแล้วชั้นสี่เป็นของพี่หมีหมดทั้งฟลอร์
โอ้โฮ โคตรกว้าง
อืมแล้วก็มีพี่หมีก็จะมีห้องนอนมีเครื่องเสียงมีอะไรเนี่ยก็วางเอาไว้ก็ หน้าต่างรอบเลยไม่ต้องติดแอร์เลยอะคือเย็นสบาย
อืม
อย่างมีอยู่คืนนึงอะ ฝนมันตกหนัก แล้วก็ ฝนอะพัดเข้ามาในห้อง ก็จะเป็นแบบโต๊ะหนังสือเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเปียกหมดเลยอะ จุกก็จะมาเคาะห้อง เคาะรอบห้องอะไรเงี้ย ก็คือเรียกให้ขึ้นมาปิดหน้าต่าง
อ๋อ เออๆ
เรียกให้ขึ้นมาปิดหน้าต่าง
ๆ
แล้วไปไหนเนี่ยก็จะปวดไหล่บ่อยๆก็คือเขานั่งไปด้วยเขานั่งแล้วเขาเอาข้อศอกอะเท้าอยู่บนกระหม่อมพี่กลางหัว
อืม ๆ ๆ นึกภาพออกเลย
ประมาณนั้นอะ เออ ก็ ดูชัตเตอร์แล้วตอนผีขี่คออะใช่เลยท่าเดียวกันนั่นแหละ ไปไหนไปด้วยจุกจะไปอย่างนั้นแหละไปกับพี่หมีด้วย
อืม
ทีนี้ วิธีแก้ก็คือพี่หมีจะวางขนมวางอะไรไว้ในบ้าน
อืม
แล้วพี่หมีก็บอกว่าจุกพี่จะอ่านหนังสือสอบ จุกลงไปกินขนมอย่ากวนพี่นะ
อือฮึ
เออเขาก็จะไม่มาขี่คอให้เราปวดอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่เวลาไปไหนก็คือนางไปด้วย
ครับ
จนกระทั่งถึงช่วงหนึ่งอะ เออเพื่อนแม่เขาโทรมาบอกว่าเฮ้ยมีหมอดูคนหนึ่งนะ เก่งมากเลยอยู่ที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็เลยบอกโอเคอย่างนั้น คือช่วงนั้นอะขายของไม่ดีจิตใจก็แบบห่อเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ว่าเออไปดูหมอก็ได้ว่าแก้เซ็งอะไรอย่างเงี้ย ก็คืนนั้นอะก่อนที่เพื่อนแม่จะโทรมาหาในวันรุ่งขึ้น พี่อะฝันเห็นไอ้เจ้าจุกเนี่ยแหละ จุกอะวิ่งมากอดเอวในฝันนะ
อืม
หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มเลยแล้วก็ใส่จงกระเบนสีขาว เพราะว่าพี่มีหุ่นไอ้เจ้าจุกอะวางเอาไว้ข้างๆหิ้งเสด็จพ่อรอห้าแล้วพี่บอกว่ารับใช้เสด็จพ่อดีๆนะลูก แล้วก็เวลาสวดมนต์อะไรเนี่ย จุกก็สวดนะ เวลาเราปฏิบัติธรรมอะจุกก็ได้บุญนะจุกก็ทำตามนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเขาก็จะมาแบบสีขาวเลยทั้งชุด ก็ วิ่งมากอดเอวเราแล้วบอกแม่แม่จุกจะกินเลจุกอยากกินเล
เฮ้ย
ก็คือขนมในบ้านอะวางทิ้งเอาไว้ก็บอกว่าไม่ต้องขอนะกินได้เลย
อา อ๋อ
เออ น้ำแดงไม่เคยถวายนะ เออแต่เขาก็อยู่กับพี่มาตั้งไหนตั้งแต่ไหนแต่ไรละ
อืม
ก็บอกอะโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แกะให้ ก็หน้าตาน่ารักมากเลยแล้ววันรุ่งขึ้น เพื่อนแม่โทรมาให้ไปดูหมอ ขับรถวนอยู่4 ชั่วโมงกว่าจะหาเจอ
อ๋อ
ไปทางนู้นติดวนมาทางนี้เอ้าติด วนมาอีกทางหนึ่งเอ้าอุบัติเหตุคือเข้าบ้านหมอไม่ได้
อืม
วนอยู่4 ชั่วโมงอะกว่าจะมาถึงหมอ พอมาถึงปุ๊บหมอคนเนี้ย บอกว่าอ้าวพาเด็กมาด้วยนี่
ว้าย
เราก็บอกอ้าวใช่พามาด้วยเด็กหน้าตาลักษณะเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเราก็ถามเขาอย่างเงี้ย เขาก็ตอบมาตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลย เพราะเราอะเราเป็นคนเห็นผีอยู่แล้วไง เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเออไอจุกมันหน้าตาเป็นยังไง
อืม
ตัวสูงประมาณไหนเหรอเราก็ถามเขาก็บอกมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยเราก็เลยบอกว่าโอเค อย่างนั้นถามอยู่คำหนึ่งเด็กคนเนี้ยตามเรามาทำไมตั้งแต่เกิด ย้ายไปบ้านไหนก็อยู่ด้วย ขนาดแบบพ่อไม่สบายอะคนที่เขา เราจ้างพยาบาลมาดูแล แล้วเขาดึงพ่อเราแรงๆเขียวแบบแขนเขียวเลยอย่างเงี้ย ตอนกลางคืนน่ะไอ้จุกกระโดดไปบีบคอเขาอะ ลาออกเลย
อ๋อ
<laughs> ลาออกเลย ขอออกเลยเปลี่ยนคนเลยหนูอยู่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
หรือแบบคนงานในบ้านขโมยของอะ จุกกระโดดใส่เขาบีบคอเลย กลางคืนน่ะจะมีห้องให้คนงานนอนเพราะแต่ก่อนเป็นโรงงานเย็บผ้า
ครับ
คนงานจะเยอะหน่อย ก็ ไอ้จุกเนี่ยแหละกระโดดบีบคอเขาเลย ขโมยของ
อืม
อืม เด็กมันมาขอลาออกเองเลยอะ
ครับ
อะไรประมาณนั้นอะ เสร็จพอมาถึงคุณหมอที่เขาดูดวงให้อะ ก็ชื่อพี่ทิพย์ เขาบอกอ๋อจุกมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะ มันตามมาตั้งแต่นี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 ่ เราก็นึกภาพตาม เหรอ อุ้ยเสียใจมากเลยที่แบบ เราเคยไปทำเขาตายเหรอเสียใจมากเลยอะไรเงี้ยเพราะมัน
อืม
มันเป็นเด็กรู้ความมันน่ารักอะแล้วมันอยู่กับเรามาตั้งแบบ เกือบ20 ปีอะ20 กว่าปีอะเออไม่ใช่เกือบด้วย20
ครับ
กว่าปี
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยได้เวลาที่เขาต้องไปเกิดแล้วล่ะ ให้ทำพิธีแบบนี้แบบนี้นะเราก็ทำให้ พอทำให้นะเชื่อป่ะ รู้สึกมันโหวงโหวงอะเหวงเหวงอะแบบเอ๊ะ ลูกหาย
อ๋อ
เหมือนทำไมกูดูคนเดียววะปกติเราอยู่กันสองคน เหมือนอะไรมันหายไปก็ไม่รู้อะ เออแต่ก็แบบ ก็ให้เขาไปแหละอวยพรเขาแบบเออไปดีๆนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เสร็จแต่พี่สวยยังอยู่ พี่สวยอยู่ในบ้าน
ครับ
แล้วอย่างเวลาเราปิดบ้านไปเที่ยวต่างจังหวัดกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเปิดไฟตี่จูเอี๊ยะแดงๆข้างล่างไว้ถูกปะ แล้วข้างล่างมีโต๊ะกินข้าวมีโต๊ะทำงานอย่างเงี้ย คนเขาผ่านไปผ่านมาเขาจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอะ นั่งอยู่ตรงโต๊ะกินข้าว
อืม
ไอ้ไฟตี่จูเอี๊ยะแดงๆแหละ คนเขาก็นึกว่ามีคนอยู่บ้าน แต่เขาก็งงว่าเอ๊ะทำไมไม่เปิดไฟบ้านวะอะไรเงี้ยเปิดไว้แต่ไฟตี่จูเอี๊ยะแดงๆเออ ก็บอกพี่สวยบอกว่าพี่สวยเฝ้าบ้านให้หน่อย
<chuckles>
<laughs> จะจะไปเที่ยวไม่มีใครอยู่อะช่วยเฝ้าบ้านให้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
เออกับพี่สวยเหมือนกันพอตอนตั้งหิ้งให้พี่สวยอะข้างๆหิ้งเสด็จพ่อรอห้า เราก็ซื้อเสื้อเชิ้ตแบบที่เขาใส่อย่างที่เราเห็นอะกับกางเกงสามส่วนแล้วก็ไปวางไว้ใต้หิ้ง ก็บอกเออถ้าอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เปลี่ยนไปนะ
อา
เออประมาณเนี้ย เสร็จแล้วปรากฏว่ามี เพื่อนพ่ออีกคนนึงเขาได้ แบบเหมือนกับเขาได้ตุ๊กตาปั้นจีนๆแบบเป็นดินเผาอะจีนๆเลยนะมาตัวหนึ่ง แล้ววันนั้นเราเข้าไปคุยธุระกับเขาเขาบอกเออเนี่ย มีคนเอาเงินมาวางเอาไว้ เอาตุ๊กตาเนี่ยมาวางไว้แล้วเอาเงินไป แล้วเขาก็ไม่มาเอาตุ๊กตาเนี่ยสักที
อืม
อาเจกให้ก็แล้วกัน เอออยู่ๆก็ให้ เราก็อะไม่ได้รู้สึกอะไรนะตอนรับมา แล้วก็เออหอบตุ๊กตากลับบ้านมา พอเดินเข้าบ้าน ก็ยังเฉยๆนะ แต่พอวางตุ๊กตาเอาไว้
อือฮึ
บนตู้ ตู้โชว์อะ
ครับ
บ้านมันเหมือนมีหมอกอะแล้วมันแบบอึมครึมไปเลยอะ
อืม ๆ
เสร็จ แม่แหละรู้เลยแม่บอกใครเอาอะไรเข้าบ้านมาทำไมบ้านมันอึมครึมงี้วะ แม่ทักเลยอะ เราบอกอ๋อนี่ไงอาเจกไงเพื่อนป๊าป๊าเขาให้ตัวนี้มา เออเขาบอกเอาไปวางไว้หิ้งพี่สวยไป แม่ก็พูดอย่างเงี้ย เราก็เลยเอาไปวางไว้หิ้งพี่สวย ปรากฏว่าอึมครึมอย่างเงี้ยอยู่3 วัน
อืม
จนแม่ พูดขึ้นมาเลยวันนั้นกินข้าวเย็นกันจำได้เสร็จแล้วก็นั่งกันอยู่ที่ห้องนั่งเล่นอะ แม่ก็บอกไม่ไหวแล้วเว้ยแม่งอึมครึมชิบเป่งเลยบ้านทำไมมันมีหมอกวะอะไรเงี้ย แม่ก็เลยพูดขึ้นมาบอก ถ้าจะมาอยู่ด้วยอะก็อยู่ด้วยกันดีๆนะ อย่ามามีปัญหา อยู่แล้วก็แบบ จะดูแลให้ดีๆอะ ให้เหมือนเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งในบ้านอะ
อืม ครับ
เท่านั้นแหละเปี้ยบ้านสว่างเหมือนเดิม อืม แต่ตอนย้ายบ้านอะทั้งพี่สวยทั้ง อาเจ้คนเนี้ยเราไม่ได้เอามาด้วยนะเราเอาไว้บ้านเดิม
อ๋อ เป็นของฝากนักกอล์ฟ ใครที่มา
เป็นของฝากเพราะว่าคนที่มาซื้อบ้านไม่ค่อยน่ารักกับเราเท่าไหร่
ซ ใครที่มา อ๋อ เลย โอ้โฮ
เจ้ขอโทษ
เลยทิ้งอย่างงี้เลยเหรอ?
เจ้ขอโทษแต่เจ๊ก็บอกว่าอะอยู่ดูแลบ้านดีๆนะบ้านเปลี่ยนเจ้าของแล้วนะ
อี
ช่วยไม่ได้
นิดหนึ่งนะพี่หมี ผมถามนอกเรื่อง
อืม
อันนี้ตอบได้ก็ตอบ ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ
อะ
พี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ทำไมเขาถึงไม่มีหน้า
ไม่รู้
โอเค
คือมาในลักษณะแบบอย่างนี้อยู่แล้วอะ
อืม
ส่วนพี่ที่เป็นใส่ชุดเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวอะเขาเดินทะลุทุกบ้านเลย คือแถบนั้นอะเป็นทาวน์เฮาส์อะ บ้านข้างๆก็เจอเขาเดินทะลุได้ทุกบ้าน
แม่เจ้า
อืม
อะไรวะ
วันดีคืนดีก็ไปนั่งหลังคาบ้านใครก็ไม่รู้พี่ก็เคยเห็นไปนั่งหลังคาบ้านตรงข้าม
แต่คนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เห็นเหมือนเรา ถูกต้องไหม ว่าเราต้องนิยามอย่างงี้ก่อนว่า พี่หมีเป็นคนที่เห็นวิญญาณอยู่แล้ว เราใช้คำนี้ก่อน
อืม
คนอื่นอาจจะไม่ได้เห็นเหมือนพี่หมี อย่างงี้ถูกต้องไหม?
ก็อาจจะไม่ได้เห็นเพราะไม่ได้พูดอะไร
อืม
เออแต่เราก็เห็นแหละว่าเออมันนั่งอยู่บนหลังคา อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่ก็เคยมีคนมาทักเหมือนกันว่าเนี่ย วันก่อนนะเห็นนั่งอยู่บนหลังคานะ บางคนบางคนเขาก็เห็นไง
หมายถึงเห็น หมาย อ๋อ โอเค
เขาก็มาทักเราว่าเออวันก่อนเห็นแบบ ผู้หญิงชุดขาวนั่งอยู่บนหลังคานะ
อา
เอออะไรอย่างเงี้ย
โอเค ก็คือแสดงว่าไม่ได้มีเราคนเดียวหรอก
ใช
ก็มีคนอื่นที่เห็นบ้างประปราย
่ พี่ก็ว่าน่าจะเป็นเจ้าของเก่าตรงที่ดินนี้มั้งอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือ <tsk> เขา ไม่รู้เขาเป็นอะไรนะ คือเหมือนกับเขา อาจจะเสียชีวิตคู่เลย เพราะว่าเป็นคู่หญิงชายถูกไหม ใส่ชุดแต่งงาน
หน้าตาดีด้วย
อื
สวยหล่อว่าพี่ลงมาพี่ก็เอ้า
ม
ไม่น่าเหรอมีเสียงเลื่อนเก้าอี้ทุกคืน
อืม
เก้าอี้โต๊ะกินข้าวจะเป็นเก้าอี้ไม้หนักๆหน่อยอะ
ครับ
เวลาเลื่อนมันก็จะได้ยินเสียงเนาะ ก็จะได้ยินเสียงเลื่อนเก้าอี้ทุกคืน
อืม
อืม ก็มานั่งเล่นอยู่ในบ้านเนี่ยแหละ
ครับ
จนกระทั่งปัจจุบันย้ายมาบ้านหลังปัจจุบันเนี่ย กะว่าจะไม่ทำบุญบ้านเพราะว่า หลวงพี่อยู่นครชัยศรี จะนิมนต์มาลาดพร้าวก็อูไกลว่ะ
<chuckles>
เออไกลว่ะ ก็เลยบอก
วันหนึ่งอะ
ก็เลยบอกโอเคงั้นก็ยังไม่ต้องทำบุญบ้านละกัน
อืม
บ้านรีโนเวทเสร็จเรียบร้อยย้ายเข้ามาอยู่ วันแรก อยู่บนชั้นสองชั้นสองพี่เป็นตู้เสื้อผ้าหมดเลยแล้วก็มีบันไดขึ้นชั้นสาม
อือฮึ ครับ
พี่ก็โอ๊ยยืนอยู่ตรงนี้แล้วมันมึนหัวว่ะ ก็ไม่ได้พูดอะไร ไปกระทั่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่ เปิดประตูตู้เสื้อผ้าหยิบของอยู่ พอปิดประตูปุ๊บ มีผู้หญิงคนหนึ่ง โชกเลือดเลยน้ำเหลืองด้วยยืนอยู่บนบันไดแล้วจ้องอยู่ จ้องแบบอาฆาตแค้น
อือ ๆ
<laughs> จ้องแบบอาฆาตแค้นมากบ้านหลังปัจจุบันที่พี่อยู่เนี่ย อืมเสร็จ ก็แบบเชียร์รู้สึกไม่ดีว่ะเอากูเห็นแบบนี้ทำยังไงวะ ก็เลยลงมาปรึกษาแม่บอกแม่มันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเงี้ยอะไรเงี้ยแม่บอก
อืม
แม่ก็เห็นลูก
โอ้
แม่ก็เห็น ผมหยิกๆใช่ไหมอะไรเงี้ยเราบอกอะใช่ใช่แต่เขายืนก้มหน้าผมแบบปกหน้า เออ ก็เลยไปนิมนต์หลวงพี่จ้างรถตู้ไปรับหลวงพี่มา
อืม
ทำบุญบ้าน พอทำบุญบ้านเสร็จหลวงพี่ก็จะสวดบทอะไรไม่รู้ซึ่งเราไม่เคยได้ยินมาก่อน แล้วก็ตอนรดน้ำมนต์อะขึ้นไปถึงชั้นสามแล้วรดน้ำมนต์ไล่ลงมา กระทืบพื้นแล้วแบบสาดน้ำมนต์ไปอะเฮ้ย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 อย่างเงี้ยอย่างนี้เลย
ไม่ เดี๋ยว ๆ ๆ ไอ้ที่ว่ากระทืบพื้นแล้ว เฮ้ย ๆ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  นี่คือเสียงของพระ
พระ พระ
ถูกไหม? โอเค
สวดอะไรไม่รู้ก็เฮ้ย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 อย่างเงี้ย ก็คือสาดน้ำมนต์ไปเลยอะ แล้วก็ยันทุกห้องนอนอะหลวงพี่ตรงประตูอะหลวงพี่เขียนยันให้ตรงประตูเลยทุกห้องนอนเลย
อือ ๆ ๆ อืม
เออ แล้วก็ลงมา ก็หลังจากหลวงพี่กลับไปก็โอเคไม่มีอะไรละแต่ว่า พี่เขายังอยู่ชั้นสามนะทุกวันนี้ก็ยังอยู่
อืม
ก็คือชั้นสามจะมีหนึ่งห้องนอนกับหนึ่งหิ้งพระ
ครับ
เออ พี่เขาอยู่ ก็ถ้าเกิดวันไหนเนี่ย พี่นอนที่บ้านคนเดียวบางทีแม่ไปค้างบ้านน้องสาว พี่ก็จะได้ยินเสียงเลื่อนเฟอร์นิเจอร์ข้างบน พี่ก็จะพูดนิ่งๆเลยเฮ้ยมาจัดบ้านอะไรตีสามคนจะหลับจะนอนมันก็เงียบ <laughs> มันก็เงียบ
อืม
แต่ตอนนี้คือมันดีขึ้นนะเพราะว่า เออพี่อะบอกเขาว่า อยู่ด้วยกัน คือโอเคอะยังไปเกิดไม่ได้เข้าใจ
อืม
อยู่ด้วยกันได้นะแต่ว่า อยู่แบบเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเนาะเอ็นดูพวกเราหน่อยนะ ให้คุณเราหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เวลาพี่ไปทำบุญซึ่งเดือนหนึ่งพี่จะทำบุญทำทานบ่อยมาก พี่ก็จะบอกอะพี่สวยชั้นสามรับบุญไปด้วยนะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งพี่อะ สวดมนต์ไหว้พระที่หิ้งพระชั้นสามเสร็จแล้วพี่ก็บอกว่า
ครับ
เออวันนี้อยากทำบุญจังเลยเดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วพี่จะไปทำบุญนะ แล้วแจ็คพอตมากวันนั้นออกจากออฟฟิศทุ่มหนึ่งแน่งานเยอะมาก
อ๋อ
ไม่ได้ทำบุญ
อืม เป็นเรื่อง
พอออกจากออฟฟิศทุ่มหนึ่งพี่ก็ ไปที่ร้านหมอนวด คือพี่คนเนี้ยเขาแก้เส้นเก่ง ก็ให้เขานวดให้ทีนี้ร้านหมอนวดอะ มันจะเป็นแบบกำแพงกำแพงไม้อะตีขึ้นมากั้นระหว่างหน้าร้านกับในร้าน
อืม
ซึ่งกำแพงเนี้ยมันจะมีช่อง ช่องแบบจากเพดานอะลงมาถึงกำแพงเนี้ยพอประมาณ
ครับ
เออแล้วก็เขาก็ขึ้นไปเหยียบหลังให้พี่อะแล้วเขาก็มองมองไปตรงกำแพงแล้วเขาก็ร้องเฮ้ย เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยบอกเอ้า แล้วแม่งลื่นตกหลังกูเลยเป็นไรวะเดี๋ยวกูเส้นพลิก
อืม
แล้วก็น่ะพี่เป็นไรอะ บอกน้องหมีคะน้องหมีพาใครมาด้วยอะเอาหัวมาตั้งอยู่บนกำแพงเนี่ย
ว้าย เฮ้ย เดี๋ยว หัวตั้งอยู่บนกำแพง
เอาหัวมาตั้งอยู่บนกำแพงเนี่ยน้องพาใครมาคะ เขาก็ถามอย่างเงี้ย เราก็เลยถามเขาว่าหน้าตาเป็นยังไง บอกคนใต้หน้าตาคมๆแล้วก็แบบ ขนตางอนๆ แล้วทรงผมเขาเป็นยังไงเราก็ถามผมหยิกๆยาวๆบอกอ๋อเราก็อ๋อพี่ซ้ำพี่ชั้นสามตามกูมาทำไมวะงง
อืม ขนลุก
เออ แล้วก็เราก็คิดคิด อ๋อเราบอกวันนี้เราจะทำบุญไงแล้วเรายังไม่ได้ไปทำ
อืม
พอดีอะออกมาจากร้านนวดอะนะ แบบ ไปเจอเคาน์เตอร์ร้านขายน้ำอยู่อันนึงอะ
อืม
แล้วมันมีกล่องทำบุญอยู่เราก็เลยหยอดลงไป หยอดไป300 <laughs> แล้วเราก็ กรวดน้ำปากเปล่าตรงนั้นเลยอะ
ครับ
ว่าเออพี่เอาไปนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกครั้งที่เราไปทำบุญทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิเราสวดมนต์ที่ไหนเราก็จะแบบเออเจ้าที่ที่บ้านกับพี่ชั้นสามรับบุญด้วยนะคะ อย่างเงี้ยประจำเลยจนแบบจากสภาพเขาแบบเละอะ
อืม
ทั้งเลือดทั้งหนองอะตอนนี้คือ หน้าขาวซีดอย่างเดียวนอกนั้นอะประกอบร่างเป็นคนละดูดีละ ทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
โอเค
ก็ยังอยู่ด้วยกัน แล้วอยู่ที่นี่มา
<chuckles> ก็
อยู่ที่นี่มา10 ปี แล้วก็ไปเจอกับร้านทำผมแถวบ้านก็เลยถามเขาบอกเออก่อนเราจะย้ายมาที่เนี่ยบ้านหลังเนี้ย เป็นอะไรมาก่อน เขาบอกว่าเคยแบบเจ้าของเก่าไม่มาอยู่นะเคยกั้นให้คนเช่า
อืม
แล้วก็มีผัวเมียคู่หนึ่งเป็นคนใต้อะ เขาแทงกันตายอยู่ตรงบันไดระหว่างชั้นสามกับชั้นสองที่เราเดินลงมา
โอ ย อืม น่าสงสาร
อีผัวแทงเมียตาย ไม่น่าล่ะตอนเราเจอครั้งแรกอะสภาพไม่ได้เลยแล้วเขาแบบ หน้าตาเขาแค้นแค้นอะ
อืม
โกรธจัดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็คือโอเคยิ้มแย้มดีขึ้นเยอะ
อืม
แล้วพี่อะเคยย้ายตัวเองขึ้นไปนอนชั้นสาม เขาแบบเขามาให้เห็นเลยอะ แต่มาแบบเหมือนกับกึ่งหลับกึ่งตื่นนะ
อะฮะ
เหมือนกับเรานอนเล่นโทรศัพท์อยู่อย่างเงี้ยแล้วหน้าจอเราอะ
อืม
มันเป็นรูปผู้ชายคนหนึ่งหล่อมากอะ แต่เขามาในลักษณะแบบพอดูจอโทรศัพท์แล้วหน้ามันเริ่มเปลี่ยนแล้วมันเละ
อืม
พี่ก็เลยเคลี้ยงโทรศัพท์ทิ้ง พี่ก็บอกถ้ามาได้แค่เนี้ยไม่ต้องมานะกระจอก
โอ้โฮ
ด่าแม่งเลย ปรากฏว่าลุกขึ้นมาจากที่นอนแบบรู้สึกตัวลุกขึ้นมาจากที่นอนเอ้าโทรศัพท์กูเคลี้ยงเคลี้ยงตกพื้นไปถึงไหนล่ะ
นั่นดิ
แบตเบิดกระจายออกมาเลย <laughs> ต้องนั่งประกอบร่างใหม่ เออแล้วพี่ก็เลยบอกเขาว่าอยู่กันดีๆให้อยู่กันดีๆเออตั้งแต่นั้นก็อยู่ดีไม่มีอะไร
อืมๆ โอเค ๆ ก็เป็นเรื่อง
ทำไมมัน
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในบ้านตั้งแต่บ้านหลังแรก ๆ เลยไหม ที่พี่จำความได้ถูกเปล่า?
บ้านหลังแรกไม่มีเหมือนกันแต่ว่าเป็นอาม่าเราเอง
อุ๊ย
เป็นอาม่าเราเอง
พี่หมี
หืม
ผมได้ยินเสียงลมหายใจแรง ๆ แล้ว
ได้ยินยัง
ได้ยินแล้ว ๆ
ได้ยินแล้วใช่ไหม แล้วก็บ้านหลังที่สองที่ไปอยู่ก็ไม่มีอะไร หลังที่สามที่ย้ายไปอยู่ที่จรัญเนี่ยที่เล่าให้ฟัง
ครับ
แล้วเนี่ยที่ลาดพร้าวก็เป็นหลังที่สี่ เออ
อืม
แต่ก็ไม่มีอะไรนะทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันดี
อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เราใช้คำนี้แล้วกัน
ใช่ใช่แล้วก็ พักๆหนึ่งก็ต้องซื้อขนมมาวางเอาไว้ เพราะเราบอกว่าอยากกินก็กินเลยนะไม่ต้องขอ แล้วเราจะไม่ตั้งไหว้ด้วย
อืม โอเค
อืม บางวันก็มาสะกิด ซื้อขนมตาลให้หน่อย ซื้อวุ้นให้หน่อย
หมายถึงว่า สะกิดบอกเราตรง ๆ อย่างเงี้ยเหรอครับ?
บอกเลยบอก ซื้อวุ้นซื้อวุ้นมะพร้าวให้หน่อยซื้อขนมตาลให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชอบกินขนมไทยทั้งเจ้าที่ที่นี่แล้วก็พี่ข้างบน
ครับ
แล้วเวลาที่แบบหาของไม่เจอของหายอะ บอกเขาบอกเขาเลยอะสักพักหนึ่งเดี๋ยวเจอ
อืม โอ๊ยดีจัง
อืม
อันนี้ดีมาก
เราญาติดีกัน
อันนี้ดีเลยไม่ต้องติด Apple Tag เลย
ไม่ต้อง เราบอกเขาเลยอะสักพักหนึ่งอะเจอละอยู่ตรงนี้
อืม
อืม